ยำปลากระพง ไม่เคยกินที่ไหนด้วย ก็เลยลองสั่งดู ร้านก็บอกว่าเป็นเมนูเด็ดของที่นี่ น่าจะเป็นร้านที่ดังในย่านนี้ในอนาคตแน่นอน ร้านนี้เอาปลากระพงมาทำยำ แล้วปรากฏว่าคือ แม่งอร่อยมากอะทุกคน สดไม่มีกลิ่นคาว อร่อย อร่อยกว่าปลาแซลมอนอีก
เคยกินมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยกินมาก่อน ก็บอกแล้วไงว่าเป็นร้านเดียวในประเทศไทยนะตอนเนี้ย
แค่ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ร้านนี้เลย
I feel cozy, yeah.
ยำแหลกปลาแดกเลิศนะคะ ตอนนี้หิวแล้วไปหาอะไรทานกันดีกว่าเนาะ
Up, what's up? How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second.
อันนี้ก็จะเป็นของที่สดมากเลยนะคะ ก็คือจะเป็นปูม้านะคะ ที่ไปดูหลังร้านมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นปูเป็นๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ของเนี่ยจะมาลงสดใหม่ทุกวันนะคะ แมงดาปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ signature ของที่นี่นะคะ จะเป็นยำปลากระพงยำปลากระพงขาวนะคะ ตอนนี้เราก็สั่งกันไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะแซ่บแค่ไหนนะคะ ปูนี่ตัวใหญ่นะคะ ไม่ใช่ใช้ปูตัวเล็กเลยนะคะ ตัวใหญ่มาก แล้วราคาก็แบบย่อมเยาสุดๆไม่แพงเลยค่ะ ถ้าใครอยู่แถวสายไหมมาดูได้นะคะ แวะมากินมาชมกันได้นะคะ ร้านเปิดแบบดึกค่ะ แล้วก็เป็นบรรยากาศดีด้วยนะคะ
Minute, hold on a second. I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up.
นี่เลยค่ะ เราสั่งอาหารกันมานะคะ โห วันนี้มากันแค่สองคนนะคะ แต่แบบสั่งไปไม่คิดว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ คืออันนี้เป็นเป็นแบบเหมือน signature เลยเหมือนกันก็คือยำรวมแหลกนะคะ ก็คือจานใหญ่มากทุกคนดูเท่าหน้าเราเลยทุกคนดูนะคะ โอ้โห เราจะกินหมดไหมเนี่ย ถ้าไม่หมดเดี๋ยวห่อกลับบ้านได้นะคะแบบอันใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนอันเนี้ยมันแบบได้อะไรบ้างใช่ไหมก็จะมีแบบกุ้ง
สาม
แต่ว่าแบบเครื่องเคียงก็เยอะมากค่ะ ดูแต่ละอย่างนะ แบบให้ไม่อั้นเลย แล้วก็ดูนะ กุ้งโหอย่างเด้งเลย แล้วก็นี่ค่ะ ปู ปลาหมึก มีแต่ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีอะไรบ้างมีหอยด้วย อันนี้ชอบมากเลยหอย หอยตัวใหญ่นะคะนี้นะโหแบบน้ำฉ่ำๆเลยอะค่ะ เห็นแล้วแบบน้ำลายไหลแล้วแบบไม่อยากรีวิวแล้วตอนนี้อยากกินมากค่ะ แล้วก็อันนี้คืออีกอย่างหนึ่งเลยที่อร่อยเลยนะคะ ที่บอกว่าต้องมาแล้วก็ต้องทานให้ได้เลยก็คือกุ้งแช่น้ำปลา อันนี้เลยกุ้งก็คือตัวแบบใหญ่มาก แล้วบอกว่าสดทุกวันค่ะไม่ได้ทำค้างเลยนะคะ จะมาลงใหม่ทุกวันเลยอันนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนลองมาชิมนะคะ ไม่มีที่ไหนเคยมีมาก่อนนะคะจะเป็น
มันคืออะไร
ปลากระพงขาวยำปลากระพงขาวค่ะ นี่เลย ดูแบบมันไม่น่าจะทานได้ใช่ไหมทุกคนยำปลากระพงขาวปกติจะต้องเอาแบบปลากระพงไปทอดปลากระพงทอดน้ำปลา
ปกติปลากระพงมันค่อนข้างคาวใช่ไหม แล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนด้วย
คือบางคนคิดว่าปลากระพงมันคาวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูว่าปลากระพงวันนี้มันจะคาวไหมคาวเดียวหมดหรือเปล่า เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ อร่อยมากเลยทุกคน เฮ้ยอร่อยจริงๆอ่ะ
นะครับ ต้องบอกเลยว่ายำปลากระพงเนี่ย ไม่เคยเห็นร้านยำที่ไหนทำมาก่อน ซึ่งผมเองก็เพิ่งมาเจอที่ร้านนี้เหมือนกัน ผมก็เลยลองสั่งมาดู อยากรู้เหมือนกันว่าปลากระพงอ่ะมันเอามายำ รสชาติจะเป็นยังไงใช่ไหม แล้วยำสดด้วยจะคาวไหมจะอะไรไหม เดี๋ยวผมเลยสั่งมา แล้วเขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็น signature ของที่นี่ อร่อยมาก แล้วมีร้านเดียวในประเทศไทยเลยก็ได้นะครับ ณ ตอนนี้ยังไม่เห็นร้านไหนทำกันเลยนะครับ ยำปลากระพงสด ดูดิครับ อืม อร่อยอ่ะ อร่อย เฮ้ย แม่งอร่อยจริงๆอ่ะ ไม่น่าเชื่อ ปลากระพงอ่ะ ไม่มีกลิ่นคาวอ่ะ แล้วอร่อยด้วย จริงๆ อันนี้ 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 อันนี้ชอบ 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 ยำปลากระพง ไม่เคยกินที่ไหนด้วย ก็เลยลองสั่งดู ร้านก็บอกว่าเป็นเมนูเด็ดของที่นี่
แล้วน้ำมันเป็นไงบ้างคะ
เผ็ดมาก
น้ำแซ่บไหมน้ำรสชาติเป็นยังไงบ้าง
แซ่บมาก รสชาติยำร้านเขาเด็ดมาก บอกตรงๆ
กินปลาร้านัวไหมคะ
โอ้จะเหลือเหรอ อร่อยมากๆเลยครับ นี่ใส่ปลาร้าด้วยนะ เฮ้ยมันอร่อยอ่ะเพราะว่า ปลากระพงมันไม่มีกลิ่นเลย อร่อยทุกจาน ใช้ได้ครับ
อาหารสดไหม
อาหารน่ะสดมาก เหมือนกับเขาแบบทำสดๆเลยอ่ะไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรทั้งสิ้น ผมว่าในอนาคตร้านนี้จะเป็นร้านดังของของที่นี่ไปเลยนะเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดวันนี้วันแรกด้วยผมก็เลยลองมาชิมเป็นเพื่อนของแฟนนั่นเอง อยากจะรู้
เปิด วันแรกแต่คนเยอะ
เปิดวันแรกครับแต่คนเยอะนะดูบรรยากาศข้างๆร้านภายในร้าน ร้านนี้เป็น เปิดวันนี้วันแรก แต่คนเยอะนะ คาดว่าน่าจะเป็นร้านที่ดังในย่านนี้ในอนาคตแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอาหารเขาสดมากทุกจานแล้วก็รสชาติเด็ดมาก คืออร่อยเลยอ่ะพูดง่ายๆผมก็ไปกินร้านยำมาหลายร้านเหมือนกันนะครับ แล้วเมนูที่ผมแปลกใจที่สุดก็คือเรื่องของยำปลากระพงอ่ะเนี่ย ที่เอาให้ดูอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู คือปลากระพงสดอ่ะปกติเราเคยกินแต่แบบทอดฉู่ฉี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่เคยเลยกินถ้าส่วนมากจะกินจะเป็นยำปลาแซลมอน แต่ร้านเนี้ยเอาปลากระพงมาทำยำแล้วปรากฏว่าคือ แม่งอร่อยมากอ่ะทุกคน สดไม่มีกลิ่นคาว อร่อย อร่อยกว่าปลาแซลมอนอีกอ่ะมุจะหาผมโม้ ทุกคนต้องลองมากินดู เดี๋ยวกินให้ดูอีกจะคำก็ได้ อันนี้ชอบอันนี้ส่วนตัวก็ชอบเลยเนี่ย รู้สึกว่าชอบเลย
เคยกินมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยกินมาก่อน ก็บอกแล้วไงมันเป็นร้านเดียวในประเทศไทยนะตอนเนี้ยที่เอาปลากระพงมาทำยำอ่ะ เนี่ย สดมากไม่คาวเลย
เดี๋ยวขอ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ แบบมีแต่ของแซ่บๆมากทุกอย่างเลย อร่อยทุกอย่างเลยร้านเนี้ยคือแบบ ใหญ่มาก กินประมาณสามถึงห้าคนได้เลย ใครแวะมานะคะ ผ่านมากินได้เลยนะคะ ที่นี่นะ
ยำปลาพงยำปลาพงก่อน
อันนี้ยำหอยค่ะ รสชาติจัดจ้านมาก แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ปลาร้าหอม ไม่มีกลิ่นเหม็นมาก คือแบบกลิ่นปลาร้าหอมมาก แล้วก็นัวด้วยค่ะ
กินเลยไม่ต้องไป
Summer's calling.